ได้หลานแฝดสาธุขอให้ได้เถอะไม่อย่าเพิ่งพูดไปถึงหลานดิพูดเราไปแต่งเขาก่อน <laughs> เราต้องพูดว่าเราไปแต่งลูกเขาก่อนแล้วเราค่อยถึงหลานนะคะ อย่าเพิ่งรีบพูดไป เราก็อยากมีหลานแฝดนะ เออเกิดพูดไปมีจริงๆนะโอ้โหช่วยกันเลี้ยงนะคะ แต่งได้แล้ว แต่งกันแน่ แต่ต้องเป็นปีหน้า <laughs> เออไม่แน่นะไม่แน่อาจจะมีหลานแฝดก็ได้ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นเลยค่ะ ยังอีกยาวไกลเด็กๆเขายังอยากทำงานอยู่ <laughs> อย่าให้ยี่หว่ารอนาน เออ ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นผู้ชายอะต้องไปเป็นแฟนกับยี่หว่าปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอายุเยอะจะมีไม่ทันใช้เราบังคับเขาไม่ได้ค่ะ ถ้าเขาอยากมีเขาก็มีเขาไม่อยากมีเราก็ไม่บังคับ อะไรไม่ว่าให้รักกันนะดีกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันลูกเต้า เตรียมเงินใส่ซองนี่ให้มันได้อย่างนี้สิแหมอยากให้มีสักพรุ่งนี้เลย <laughs> เตรียมใส่ซองช่วยงานแน่นอน คุณได้ช่วยกันแน่ค่ะ คุณได้เสียเงินกันแน่ รับรอง ตอนนี้นุ่นเขาก็ยุ่งๆอ่ะเขาเปิดโรงแรมอะไรของเขาด้วยนะ ดีค่ะ พ่อและพี่เขาก็มาดูแลให้ ก็ดีนะ ดีเลยแหละ